นี่คือร้านค้าใช่ไหม
หมุนกล้องไปกัน
แล้วร้านค้าไม่มีบ้านคนนี่ดู
หมุนเนี่ยหมุนเนี่ย
โอ้ นี่ร้านค้า ขายทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
วันนี้ขายเนี่ยเงียบ
โอ้ ร้านค้าไม่มีบ้านคนแต่มีร้านค้าเราไปทางไหนนี่ กลางป่าลึกแล้วก็มีทางแยกด้วยนะข้างหน้ามีสี่แยกด้วยเป็นป่า ส่วนใหญ่เป็นป่าตะเคียนเลยใช่ไหมครับโอ้ เนี่ยดู
เดี๋ยวมา
นี่เป็นคลองน้ำ
พญานาค
เอ้ามี ถ้าให้ผมมาคนเดียวผมถอยกลับ นะครับท่านผู้ชม กำลัง สร้างพญานาคมีคนนำชุดมาถวายแล้วด้วย เนี่ยเรามาดู เอาอาจารย์ขึ้นน้ำหนาดิงดิงอาจารย์ลู่บ่โอ้น้ำตก โอ้ขึ้นมานี่ต้องตะลึงเลยท่านผู้ชมอันนี้ไม้ตะเคียนบ่ครับนี่ เมนบ่ โอ้ดูต้นไม้ใหญ่ท่านผู้ชม
ต้นตะเคียนใหญ่
ดู
วันนี้มาเรื่อยๆ
ต้นใหญ่มาก
ลมอยู่ก็มี เห็น
ได้ยินอยู่ ตอนนั้นเลขกำลังออกครับ เลขกำลังโผล่มาเลย ครับ
เพิ่นต้อนรับ
นั่นแหละเพิ่นต้อนรับอาจารย์
วันจะไม่หอนตอนนี้
โอ้
วันพฤหัสจะมานี่อีก
บอกชื่อแม่อะไร
เราจะ
ปัทมาวดี
แม่อะไรนะครับ
แม่ปัทมาวดี
แม่ปัทมาวดี
หมามันจะไม่หอนเวลา
เออ
ต้อนรับ
เออใช่นี่เจ้าของพื้นที่เนี่ยบอกว่าตามปกติ หมาจิ้งจอกจะไม่หอนเวลานี้นะครับ จะค่ำกว่านี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
มืดมืด
ประมาณ6 โมงเย็น
โอ้
มันโค้งขึ้นนะไหม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ดงแม่เพจครับท่านผู้ชมดู มีแต่ป่ายางทั้งนั้นเลยอาจารย์วิษณุพงศ์พาไปไหนครับตอนนี้
เดี๋ยวจะพาไป
จะพาไปไหน
พาดูอะไรดีๆ
จะพาไปดูของดีเหรอ
เดี๋ยวซอยหน้าเดี๋ยวซอยหน้าเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวนี้เหรอ
จ้าเดี๋ยวนี่เดี๋ยวขวาเลยครับ
นี่เหรอ
แต่ถ้าไปนี่ก็ไปอีกเส้นหนึ่ง
โอ้โห
ใครมาหลงในป่าเนี่ยโทรหาเด้อ
โอ้เซียนดงแม่เพจตอนนี้อาจารย์วิษณุพงศ์อ่ะ
เลาะไปหมดแล้วมุมไหน
ผมมานี่ผมกลับบ้านไม่ถูกแน่ๆครับ
อันนี้มันก็จะไปลัดออกเส้นนั้นไหม
ผมก็จะขับรถวนอยู่ดงแม่เพจนี่แหละครับนี่ น้ำมันก็จะหมดก่อน จะพาไปไหนนะครับนี่ ไปดูของดีเหรอ
จะพาไปดูอะไร แม่ตะเคียนที่อยู่ตรงน้ำตัวนี้เพิ่งจะขึ้น
โอ้
เอาเหรอ
อยู่ดงแม่เพจครับ
ไป
กลางป่ากลางเขาจริงๆบนยอดดอยสุดดงแม่เพจนะครับท่านผู้ชม
ใครที่เมารถ ก็ต้องหายาแก้พิษ เพราะว่าถนนขึ้นเขา
หลังจากที่เราทำบุญที่ลานธรรมบ้านป่าปัญญาธรรมเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ขณะนี้ก็ช่วงเย็นๆเราก็มาต่อมาดู นะครับอาจารย์วิษณุพงศ์จะพาไปนำโชคนะครับวันนี้เราจะได้ โชคกลับบ้านกัน ไปตามทางหลักนี่เลยใช่ไหม
ไปเรื่อยๆเลยตามหลัก
ไปเรื่อยๆนะโอ้โคตรเขียว หลง โอ้ท่านผู้ชมสวยมากดู ต้นยางนาไม่ใช่ยางนายางพารา ยางพาราไม่ใช่ยางนาเลย ดู
ฮัลโหล
สวยงามมากดูเดี๋ยวจะโผล่ออกไปตรงข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะ
ฮัลโหล ครับ
ตอนนี้เรามากับสายบุญนะครับ
มาคนมารักษาเลย
มากับสายบุญโอ้ดู
เลี้ยวซ้ายก็
นะ อันนี้เลี้ยวซ้ายเหรอครับ ดูตรงนี้เป็นลานป่าอ้อย ป่าอ้อยครับเพิ่งตัดไปหมาดๆเลี้ยวซ้าย
เส้นนี้มันจะลง
สุดยอดเลย อันนี้ไปนามนได้เหรอครับนี่
ใช่
ครับ
เส้นนี้จะไป โอ้เราหอดน้ำมนหอดเนาะ
ท่านผู้ชม มากลางดง มากลางดง เขาว่ามีร้านค้าอยู่นี่นะครับนี่คือร้านค้าใช่ไหม
หมุนกล้องไปเลย
แล้วร้านค้าไม่มีบ้านคนนี่ดู
หมุนเนี่ยหมุนเนี่ย
นี่ร้านค้า ขายทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
วันนี้ขาย
ร้านค้าไม่มีบ้านคนแต่มีร้านค้าเราไปทางไหนนี่ตรง ไป มีร้านค้าอยู่กลางดงนะครับท่านผู้ชมทางโน้นเด็ เหมือนร้านกาแฟเลยนั่นน่ะ
ร้านขายยาง
โอ้ร้านซื้อขี้ยาง สุด
โอ้ตรงนี้เขาตัดโอ้ย ตอนไปแล้ว
ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะคันนี้ตรงนี้นี่ ลงมาชันมากเลยดู ดูดูดู ดู <laughs> นู่น กลางป่าลึกแล้วก็มีทางแยกด้วยนะข้างหน้ามีสี่แยกด้วย
ตรง
โอ้กลางดงแม่เพจ มีสี่แยกด้วยดู ดู
เนี่ยเขามีบ้านคน
มีบ้านคน
เถียงนามีนา
ไม่ใช่บ้านหรอกมันไม่มีหมู่บ้านใช่ไหมอันนี้นะ
เป็นเถียงนา
เออมันเป็นสวนที่ไร่เขามันไม่ได้อยู่หมู่นั้นหมู่นี้ อันนี้เราไปทางไหนตรงไปหรือ ตรงไป โอ้กลางป่ากลางเขา จุดหมายที่เราจะมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม อยู่กลางลึกเลย
โอ้แม่
ดูอันนี้เหรอครับนี่ที่มีป่ากล้วยนี่เหรอ
ที่มีป้าย
ป้ายเลี้ยวขวาเป็นป้ายวัดอยู่
โอ้อันนี้เป็นวัดใช่ไหมครับ
เป็นสำนัก
เป็นสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์เข้าตรงไหนครับ
ตรงไปมีป้ายอยู่ตรงไปเลี้ยวขวา
โอ้เป็นสำนักสงฆ์เหรอครับ
เสาขาว
เรียกสำนักสงฆ์อะไรครับ
ฝนฟ้า
อะไรนะ
ทำแม่
เดี๋ยวจะเห็นป้ายเดี๋ยวจะเห็นป้าย
คำแม่อู
เนี่ยตรงเสาไฟน่ะไปเลย
ตรงนั้น
ตรงต้นไม้เนี่ย
มีเสาไฟด้วยเหรอ
บ่
<laughs> ซ้ายหรือขวา
ขวาเนี่ย มีป้ายวัด
โอ้นี่รถจอดอยู่นี่
จ้า
ภาษาเอาอย่างอันนั้นไม่สายเขาออกมา
เขาจอดเรารอเราหรือเปล่า
เราจะเลี้ยวเราโค้งไปก่อนเนี่ยทำแม่อุ
โอ้
ฟ้าเนี่ย
คำแม่อูบหินฝนฟ้า
ทำแม่อุ โอ้ยมาจอดคุยกันเสือเยอะเนี่ย
ก็ถามทาง
อันลูกสาวคนลูกสาวแม่สาย
เนี่ยที่พักสงฆ์คำแม่
ทั้งเฮา
หินฝนฟ้า
หินงาม
หินฝนฟ้า
ได้ไปดู
แปลว่าอะไรครับ
แต่หินนั่น
หินงามหินสวยงาม
หินมาจากฟ้า
หินฝนฟ้าจากฝนจากฟ้า
ถูก
โอ้หินจากฝนจากฟ้าประมาณนั้นเนาะ
เลยอย่างฟ้า
โอ้นี่เข้ามานี่อีกนะครับ เป็นสำนักสงฆ์นะครับท่านผู้ชม
วันนี้ก็กล้องบุญไหลที่รถมาถึงที่
โอ้บุญหลายบุญหลายได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น
อย่าลืมนะ1520หาหน่อยวันนี้
1520
520 จัดเลยเดอร์6กับ
52 ไม่ทันได้ลง
ไปยังไงก็ต้องออกเลขรถกล้องยังไงก็ออก
ถึงหรือยังเนี่ย
ยัง
อาจารย์สามารถรักษาโอ้ย
คนไม่เคยมามันก็รู้สึกว่าไกลมากเลยนะ
งานข่อยเรื่องนี้แล้วยังมาลุยปลาลุยเขา
อันนั้นใช่ไหมเห็นปะ
โค้งไปตามถนน
โค้งไปตามไหน
จ้าเนี่ย
ทางนี้ทางนู้น
ซ้าย
ซ้ายหลายซอกหลายแซกจังเลยท่านผู้ชมเลยเป็นโศก นี่ก็เลี้ยวมุมนี้อีก
เออ
อาจารย์สามารถ
ตลาดวัดเนาะ
ฝ่ามือพระการ
เองก็ต้องมา
ถูกอาจารย์วิษณุพงศ์พา
ปล่อยมากต้องมา
ลุย
เข้า ป่าเข้าดง
ป่าแม่ตะเคียน
ป่าแม่ตะเคียนเหรอครับแถวนี้โอ้
วัดแม่ตะเคียนทำไม
เป็นป่า
เมื่อนั้นแม่มาบวงสรวงเป็นห้องเลย
ส่วนใหญ่เป็นป่าตะเคียนเลยใช่ไหมครับ โอ้
ห้องก็จะขึ้นมา
เมื่อนี้เพิ่น
อาจารย์วิษณุพงศ์ต้องเอาลูกศิษย์อาจารย์คนนั้นมา คนที่มีองค์
ได้
อันนี้เราเข้าตรงไหนได้
ตรงไปเลยตรงไปเลย
เข้าไป
ตรงไปหนุ่ม
ตรงไปเลย
ตรงไปเลย
จะมาแถวบ้าน
ตรงนี้ใช่ไหมคือที่พักสงฆ์
บ่แล้วข้างใน
อ๋อนี่บ้านพัก
บ้านคนงานคนบ้าน
อะ
คนงานเป็น
บ้านคนงาน
พัก
คน
กรีดยาง
ที่ 700 ไร่
โอ้นี่เป็นบ้านพักคนงาน
นี่เป็นที่พักกรีดยางอันนี้เราจะไปตรงโน้นตรงไปเรื่อย
ตรงไปเลย
โอ้บาลึกแท้
หยอดหน่อยก็ได้
เป็นลานหินด้วยครับนี่
เป็นลานหินมันจะ กระเด้ง
กระเด้งกระดอน
ใครเมารถเนี่ยเดินมาทางนี้ต้องซื้อยาแก้เมาด้วย
อยากรู้ความรู้สึกของ <laughs> อาจารย์ สามารถจังเลยว่ารู้สึกยังไง
เออเดี๋ยวไป
<laughs> ที่เดินที่มาตรงนี้เนี่ยวันนี้โอ้เห็นแล้วนู่น
เห็นไหม
รอพระประธานขึ้นอย่างนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ แล้วเขาขนวัสดุก่อสร้างมาทางไหนนะทางนี้บอกครับ
มาทางนี้เขามีรถ
ทางนามนทางนี้แหละ
โอ้มาทางขึ้นทางนามนเหรอครับ
คนรวยรถที่
เพราะมันใกล้นามนทาง
โอ
700-800 ไร่
นี้
400 700 ไร่
ยังไม่ยังก็ได้ มันมีที่ 700-800ไร่นี่ยังก็ได้
สาธุ
บุกเบิกเอาเบิดนะ
โอ้โห
ปู่จ๋ามาแล้วปู่จ๋าแม่
วัดเขา
นี่เห็นแล้วเป็นลานหินเลย
จ๋ามาแล้ว ท่านซื้อยังก่อน มีตะเคียน
เขียนตะเกียงเงินตะเกียงทอง
ตะเคียนเงินตะเคียน
ดูท่านผู้ชม
อันนี้บ้านไอ้
ทอง
เป็นลานหิน
แมวคนที่ไปเมื่อกี้ เดิน
เราจอดรถที่ไหนคันนี้นะ
ตรงเข้าไปเลย
ไปถึง
อันนี้
ยังลงไปอีกใช่ไหม
เข้าไปในวัด
ลงไปอีกเจอพญานาค
จอดก่อนจอดก่อน
ขามคลองเข้าไป
นี่ยังไม่ถึงใช่ไหม
จอด จอดก่อนแป๊บนึงเข้าอยู่นี่
ป่ามันอยู่กันเลย
ไปเลย
สร้างวัดอยู่นี่
ไปเลยไปวัดพญานาค
ยังไม่ถึงมีพญานาคด้วยเหรอ
มันผัด มี
โอ้คนไปรออยู่นู่น
ไปลอยเนี่ยไปลอยยังไม่สาย ไปลอยยังไง
อ๋อ
ลงไปถึงคลองนู่นเลยเหรอ
ข้ามคลองไปอยู่เดียว
โอ้ข้ามไปฝั่งนู้นอีก
ไปวัดเจอพญานาค
อันนี้เข้าเขตนามนเหรอเนี่ยก็
โอ้
น่าจะเข้าเขตกาฬสินธุ์เลย
สมบุกสมบัติยังว่าผู้ใดเข้ามานี่
เราจะขึ้นมาได้ไหมล่ะเนี่ยคันนี้นะ
ได้นะ ไม่
มือหนึ่งย่างมาจากผมเดียวรถธรรมดานี่
โอ้ โอ้ลานหินนะครับนี่
นี่ข้ามคลองน้ำ
นั่นแหละพญานาคราช
เนี่ยดู
เดี๋ยวมาใหม่
นี่เป็นคลองน้ำ
พญานาคมาใหม่
เอ้ามี
นี่บอก
ขึ้นไปเลย
ที่เจ็ดนาเจ็ด
เดี๋ยวก็
ครับ
พญานาค
อยู่ที่พญานาคราชแม่ตะเคียน
โอ้นี่พญานาคนี่เหรอครับเราจอดรถที่ไหนคันนี้น่ะ
สาธุปู่ย่า ปู่ย่าสาธุสาธุเ
เลี้ยวไปทางนี้
เลี้ยวไปทางพญานาคเหรอ
ลี้ยวไปนี่เลยบอก
มีที่กลับรถไหมล่ะเราเข้าไป
ไป นี่เดี๋ยวถอยออกมา
ถ้าจอดรถตันทางดิ
ไม่เป็นไรเราก็จอดนี่แหละ เนี่ยเราถอยลงนี่ก็ได้หรือเสียบ
ถอยลงไปวัด
ไม่วัด
เอาตรงไหนดี
เราจะจอดนี่ก่อนวะ
จับ
ตะเคียนอยู่ไหน
ตะเคียน
ไปเลี้ยวขวาเลย
ทางน้ำ
ก็เสียบเข้าโน่นน่ะ
เสียบหัวเข้าหันเนาะ
โอ้โน่นโน่นเสียบหัวเข้าโน่น
เข้าเนินน่ะเนาะ
อันนี้เพิ่นมาทำก่อสร้าง
เออนี่เสียบหัวเข้านี่เนาะแล้วให้อาจารย์จอดทางนู้นเนาะ
เราก็มาเนี่ย
ไปอีก
พอแล้วเดี๋ยวเราลงมาไม่ได้
ขึ้นได้อยู่นี่
ไม่ให้อาจารย์เกิดนั่นแหละมันยากครับ
เอา
ล็อก
ดู
อ๋อเซฟตี้ล็อกแล้ว
มันตันทางไปอยู่นี่
เป็นยังไงครับอาจารย์ มาเนี่ย ถ้าให้ผมมาคนเดียวผมถอยกลับ
โอ้ยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
โอ้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
วัดคนอยู่ทั้งพุ่นลูก ผู้ว่าหันละ700
เนอะ
ไร่สวนเพิ่น
โอ้700 ไร่หมดเลยเหรอครับ
700 ไร่ตั้งแต่หนทางเฮาเขามา
ตั้งแต่เราขับรถเข้ามาโน่นเหรอครับแม่ ปากทางสำนักสงฆ์นะ
นี่เพิ่งมาบวงสรวง
สุดยอด นี่นะครับท่านผู้ชม กำลัง สร้างพญานาคมีคนนำชุดมาถวายแล้วด้วยนี่ กำลังก่อสร้างนะครับ
เพิ่งมาบวงสรวงเมื่อกี้ได้
บวงสรวงไปแล้วบอกครับแม่
เออแม่มาเฮ็ด
โอ้ ครับ บวงสรวงไปแล้วนะครับ ตะเคียนอยู่ไหนอยู่นู่นเหรอครับ เดี๋ยวเราไปดู แม่ตะเคียนกันนะครับเขาเอิ้นซื้อหรือยังมีซื้อหรือยังครับแม่ตะเคียน
แม่ก็
เอิ้นแต่
ตะเคียนเงินตะเคียนทอง
อ๋อเรียกตะเคียนเงินตะเคียนทอง เลิกเห่าได้แล้วมาเป็นมิตรเด้อ เดี๋ยวเราไปดูแม่ตะเคียน
ไปลูก
โอ้ไปแล้วโน่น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 
เอาปุ้ยมาปล่อยให้เราเด้อ
โอ้โชคดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดู เอาอาจารย์ขึ้นน้ำหนาดิงดิงอาจารย์รู้บ่
อุ้ยชายหลายตัวนี่พี่ เป็นมันใจ
ลองน้ำ
มันลองน้ำ
อาจารย์รู้บอกว่ามีตะเคียนอยู่หม่องใด คือยางตรงดิงดิงเถอะ
แล้วแม่ไม่ใช่หรอ
ใส่ ลำนี้เหรอ โอ้ตรงนี้ถ้าน้ำเยอะนี่เป็นน้ำตกเลยนะ
ไหลสุด
อันนี้บอกครับ
ยังก็กับยัง ห่างก็ลอก
กลับมันห่างกระรอกกระแต
มีแต่กับดักหลายแท้
ต้องมาดักแต่เขาหากิน
เฮ้ยเขาหากินเนาะ
โอ้ แหล่งหากิน ดูท่านผู้ชม อาจารย์วิษณุพงศ์จะพาผมมา <laughs> โอ้น้ำตก โอ้ขึ้นมานี่ต้องตะลึงเลยท่านผู้ชม นี่ ถ้ามีน้ำนี่โหสวยมากต้องนี่ ช่วงน้ำไหลน้ำหลากนี่
ไม่ก็บอกกัน
อยู่กับอาจารย์ไม่มีเหรอ ทำไมไม่เอามา ดูรากไม้ดู อันนี้อยู่ดงแม่เพจเลย ท่านผู้ชม เอาอาจารย์ปีนขึ้นไปเลยก่อน
นี่ต้นใหญ่นี่
อันนี้ไม้ตะเคียนบ่ครับนี่
ตรงต้นเดียวกันครับนี่แม่นบ่จักแล้ว
เมนบ่ โอ้ดูต้นไม้ใหญ่ท่านผู้ชม
นี่คือต้นตะเคียนใหญ่
ดู
วันนี้มาเรื่อยๆ
ต้นใหญ่มาก
แม่จ๋า
มีต้นเป็น
เพิ่นว่าเพิ่นเอาธูปมีอยู่ซั่นรถเอาเดี๋ยวธูปมานำ
โอ้ เอามาจุดให้สักดอกหน่อยครับ
จุดเลยจุดเลย
<laughs> มีดอกตัวเลขไหม เอาดอกตัวเลข
ไกลบ่ ไกลบ่
โอ้บ่ไกลเด้อพุ่นทางเขาพุ่น
โอ้ยใกล้ๆนึง ไปเบิ่งไป ธูปสั่นนะไหม เอา นี่แหละต้นตะเคียน
เอาเทียบเอาธูปมาก่อนธูปมาก่อน
ธูปสาธุบุญ
ธูปธรรมดาไหม
ต้นตะเคียนยักษ์นะครับ ดูนะท่านผู้ชม
มีธูปบ่มีธูปบ่
อาจารย์วิษณุพงศ์
แม่นดีบ่
กำลังสื่อจิต
ขอธูปไปไว้เนี่ย
ดู ต้นเป็นๆนะครับ เนี่ยผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน อย่าออกแสงด้วยล่ะตา <laughs> มันมืดแล้ว
สาธุ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนนู้นเด้อ
โอ้เป็นพระลานหินเป็น
อาจารย์ขึ้นไปเลย ขาสั้นๆเราก้าวถึงไหมก้าวขึ้นไหม อึ๊บ
มองเห็นบ่
อึ๊บท่านผู้ชม ดูผมปีนเนี่ย สูงนะครับนี่ นี่โอ้โห เดี๋ยวอาจารย์ผมขึ้นไปก่อนเดี๋ยวจะส่องภาพลงมาให้ดู ให้ดู ขึ้นมาข้างบนนะดู ถ้าช่วงมีน้ำคือสีงามเนาะครับ น้ำตก นี่นะครับท่านผู้ชม แม่ตะเคียนใหญ่ ต้นสดๆเป็นๆเลย นะ ผมขึ้นมา
ไม่เคยเห็นต้นตะเคียนนี่แหละ
นี่ครั้งแรกครับครั้งแรกที่ผมเห็นต้นเป็นๆ
ไปมื่นว่ะ
นี่ครับ
ให้กูจัดการ
adventure นะครับตอนนี้ เป็นสายผจญภัย อ้าวอาจารย์หายแล้วหายตัวแล้ว อาจารย์สามารถหายตัวได้นะครับท่านผู้ชม หายแวบไปเลย หายแล้ว
สวยมากสวยมาก
นี่ครับ
โอ้สาธุ แม่จ๋า แม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองมาเลยเด้อ
แล้วพ่อเมื่อนั้นเอิ้นว่าซั่น
เจ้าแม่ให้เห็น ชุดที่ห้อยในชุดที่เห็นในจิตด้วย
นี่ละแต่
แม่ที่เรามาดูนี่จะมาดูต้นนี้เหรอครับโอ้
ต้องมา
รากของเขาเนี่ย ที่เป็นไม้เป็นท่อน ก็อยู่ในนี้ที่เขาบอกว่าจะขึ้นไปอยู่กับพญานาคราช
ต้นนึงอยู่ใส่อยู่ในหุ่นบ่
โอ้ครับ
มันจะบอกแม่นะเนาะ
จะใช้ต้นนี้ละ
ครับ
แม่
ผมก็นึกว่าแม่พามาดูที่เป็นลำที่แบบมันล้มแล้ว
ต้นตะเคียนยักษ์ตะเคียนใหญ่
มาดูต้นสดๆเลย
จะเป็นรากของมัน
แล้วก็ต้นที่ล้มอยู่ก็มี
อันไหนครับโอ้นั่นคนไปเอาทูบมาบอกครับนะ
ไว้
มาแล้ว <laughs> โอ้เลี้ยวแถะ
พยายามทำอย่างสิ่งนี้
ครับ
ลงสู่ตัว
มันเป็นหาก
เป็นบุญกุศล ที่ดลจิตให้มาสาธุบุญสาธุบุญสาธุ นี่คือต้นตะเคียนยักษ์ในป่าดงแม่เพจ ต้นที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นต้นใหญ่ที่สุดในเขต
ต้นใหญ่ที่สุดในดงแม่เพจเลยใช่ไหมครับนี่ที่ยังเหลืออยู่
ต้นนี้คือต้นใหญ่
แม่นบอกครับ
ที่สุดที่เหลืออยู่
ใหญ่ที่สุดในดงแม่เพจที่เหลืออยู่เนาะ
แต่หนูก็บ่ฮู้จักอยู่ค่ะว่าต้นตะเคียน
โอ้ โอ้แต่หนูก็ไม่รู้จัก
นี่แหละต้นตะเคียน
ส่วนมากหนูก็จะไปดูแต่ตรงโน้น
มันดูไม่ยาก
โอ้
จะได้รู้
ตรงโน้นนั่นเป็นต้นใหญ่หรือว่าเป็นต้นที่ล้มแล้ว
เป็นตอแกนอน
อ๋อเป็นตอแกนหลอนอยู่ทางไหนครับ
อยู่หลังวัด
โอ้อยู่หลังวัด
สาธุสาธุสาธุ
ของเจ้าแม่ลำไพ
แสดงว่า เจ้าไม่เคยเดินขึ้นมานี่
เนี่ยเราขึ้นมาดูข้างบน อาจารย์ หายตัวไป โอ้เห็ดบวกออกหลายตี ปีหน้าสิมาเก็บน้ำเด้อ อู้ข้างบนก็เป็น ลานหิน ท่านผู้ชม อาจารย์หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อาจารย์ สามารถฝ่ามือพระการนะครับ หายไปไหนแล้วไม่รู้ เงียบเลย เรากลับดีกว่า <laughs> อาจารย์หายไปไหนแล้วไม่รู้เงียบเลย <laughs> นะเรามาดูนะท่านผู้ชม
ยังจะนำซาตัวเมียนพุทธตาโลโตธรรมตาโลธรรมสาธุสาธุพุทธส่วนวิญญาณตรงนี้เลยประกันมาช่วยถอดช่วยถอนขึ้นเลยขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมาทางอากาศทั้งบ้านเด้ออย่าลงไปอยู่ลุมเด้อ นะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ต้นตะเคียน
แม่ตะเคียนนะครับ
สุนาตุเมภันเตสังโฆสัมโมตโกสัมหติสัมโมตาเอสาธานินถอนอาทิตย์เคลื่อนเป็นมันนาสายานันตุเนติสุนาตุเมภันเตสัง
ไม่เกิด
ต้นใหญ่มากครับ
โฆสัมโมตโกสัมหติสัมโมตายายันเคลื่อนเป็นมันนาสายานันติ
เนี่ยตะเคียนยักษ์ครับตะเคียนยักษ์
สุนาตุเมภันเตสังโฆสัมโมตโกสัมโมตายาสาธานินถอนอาการเคลื่อนขึ้นมานาสายานันติสุนาตุเมภันเตสังโฆสัมโมตโกสัมหติสัมโม
วันนี้เพื่อนบอกให้มาเอาหกตัวนะครับพี่น้อง เพื่อนบอกให้มาหกตัวเดี๋ยวพิจารณาดู
อาจารย์หายไปแล้วข้างบนนะ
ถอนพุทธเคลื่อนขึ้นมานาธารยานันตุเนติสุนาตุเมภันเตสังโฆสัมโม
ท่านจะให้อะไรในสิ่งที่
เป็นห้องน้ำเลย
ตโกสัมหติสัมโมตา
นี่อีกหนึ่งต้น
มีแต่แม่ตะเคียน นี่นะครับ
ต้นไงต้น
แม่ตะเคียนอยู่นู้น
ฮะ
อันตอนนั้น
ท่านผู้ชม
น้อย
บอที่มัน
แล้วเราไม่ไปเห็นตอนนี้เราจะไปดูวันไหนต่ออ่ะ
ไรวันนี้เนี่ย
เอาวันนี้เหรอ มืดๆเนี่ยนะ
เฮ้ยยิ่งดียิ่ง
โอ้ไม่มืดไป เดี๋ยวเราไปดู ตรงกลางนี่เป็นแม่อะไรนะครับ เป็นคนกลาง แม่ลำพึงครับ เป็นแม่ลำพึง เลขออกมาแล้วสวยมาก
ได้ดังใจปรารถนา ตามวาจา
<laughs> สวยมากสวยมาก
เพิ่นให้เห็นแล้วอยู่บนข้างบนน่ะ
163
บอกแล้วจะมี
163อันนี้บวงสรวงไปวันไหนนะครับนี่พระเจ้า
ที่ 21
21 ธันวาที่ผ่านมา
จ้ะ
อ๋อครับก่อนวิรูปักโของค์ปู่วิรูปักโขเนาะ
สุดยอด
ที่ภูกุ้มข้าวอ่ะ
เพื่อนให้จริงๆจะเห็นเป็นพญานาคสีขาวนะครับ
นี่ครับ
โอ้บ่ได้มาฟังมึงหมาหอนเนาะเมื่อกี้นี่
เห็นได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่ตอนนั้นเลขกำลังออกครับ
ได้ยินได้ยิน
เลขกำลังโผล่มาเลย
หมาป่า
ครับ
ปกติบ่หอนเวลาหลายเลยค่ะ
เพื่อนต้อนรับ
นั่นแหละเพื่อนต้อนรับ
เพื่อนต้อนรับ
ได้ตัวใด
อาจารย์เพิ่นอันนี้พอดีเมื่อกี้นี่
โอ้
หมาหอนน่ะ
อาจารย์ทำอะไรครับ
เงียบเลย
โอ
ได้ยินได้ยิน้ ได้ยิน
บอกคนทราบแล้วทราบแล้ว
หน้าหนูถึงว่าทุกวัน
สาธุเด้อแม่เด้อปู่เด้
หลายวะ
อาจารย์บอก
ทุกวันจะ
อย่า
สาธุ
ไม่หอนตอน
เด้อ
มาบอกชื่อน้ำเด้เพิ่นบอก
นี้
โอ้
ชื่อ
ได้
วันพฤหัสจะมานี่อีก
แม่อะไรนะ
บอกชื่อแม่อะไร
เราจะแตก
แม่ปัทมาวดี
แม่อะไรนะครับ
แม่ปัทมาวดี
แม่ปัทมาวดี
ใช่
ต้นนี้เหรอครับ
ใช่สถานที่แห่งนี้แหละ
เพิ่นอยากได้
โอ้
อยากได้รองเท้าเด้อ
รองเท้า
โอ้อยากได้รองเท้า
บ่มีรองเท้าใส่
นี่
อยากได้รองเท้า
จ้า
เห็นชุด
ใส่
บ่ได้ซื้อดีค่ะรองเท้า
เพิ่น
แม่นบอก
จ้ะ
เออ
เอาซื้อรองเท้าซะเด้อ
จ้ะ
แม่ปัทมาวดี
เพิ่นสิมาให้โชคใหญ่อยู่ดอก
ใช่
โอ้
วันพฤหัสจะมานี่อีกเพราะเราจะแตก
เพื่อนอยากได้รองเท้านะครับ
เพิ่นขึ้นมาแล้วล่ะเพิ่นขึ้นมาแล้วล่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าเห็น 3ใช่ไหม
ได้ ค่ะ
แต่จิตเป็นเลขรถเจ้า แต่พอจุดธูปมา163 มาสองตัววะ
หมาหอนหลายเด้
หมาก็หอนหอนตอนที่ทูบออกเลขมาพอดีครับ
สาธุ เนี่ยพลังบุญ
หนูว่าอยู่เอ้า
อันนี้
พลังบุญ
ตามปกติ
ทูบ14 ดอกเด้อ
หมามันจะไม่หอนเวลานี้
เออ
นั่นโอ้หลาย
ตอนรับ
เออใช่นี่เจ้าของพื้นที่เนี่ยบอกว่า
อาจารย์ ที่พอดี
ตามปกติ
พญานาคจุดที่
หมาจิ้งจอกจะไม่หอนเวลานี้นะครับ
อ่า
จะค่ำกว่านี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
มืดมืด
ประมาณ6 โมงเย็น
โอ้
จะฮ้อน
เก้าดอกก็ได้
ฮ้อนอ้อมมือเมื่อกี้
ตรงนี้
เก้าดอก
แล้วก็อยู่ที่สวน
ครับ
อยู่ที่สวน
ออนไลน์จำเมื่อกี้
จุดได้ยังดี
ไป
ไปหาคนนี้ก่อนรับเทียน
ต้นนี้บอก
เอาแล้วตออยู่ไกลไหม
เนี่ยค่ะตรงนี้
ไปดูตอก่อน
โอ้ยมันไกลปู
เนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล
ย่างไป
ไปครับ
มือหนาไป
สิได้ไป
จักโล
เบิ่งคน
ไป
ไม่ถึงโลนี่
ไปดูเลยเพื่อนอยากให้ดูก็ไปดูไป
ก็แล้วแต่นะหนูไม่ได้ว่า
ไกลบ่ล่ะ
บอกไกลจ้ะนี่ต้นไม้ที่มองเห็นเนี่ย
ไป
พุ่มๆนี่บอกจ้า
วันมาถวายก็ค่อยไปดูก็ได้ถ้างั้นอ่ะอาจารย์จะมาถวาย
ขี่รถไปจอด
เดิน
เดินไปสิ
ไปก่อน
ถ้าจะไปอะ
ไป
จ้า
อาจารย์รีบกลับหรือเปล่า
เรามาตาม
อาจารย์สามารถ
ไปอยู่มันจะไปเบิ่งพ่ออยู่
แล้วทำไมให้เห็นสามเลขสามสวยมาก แล้วเป็นสีขาว
อาจารย์น่ะเห็นเลขสามบนยอดแม่ย่าเลย ตั้งแต่แรกก่อนที่จะจุดธูปครับ
ไกลไหม
เดี๋ยวเฮาสิมาอีกอยู่
ไปงั้นก็ไปตามแม่โอเค
อืม
เดี๋ยวมีเหตุโอเค
ครับ ตามแม่
ไป
ครับ
อย่าลืมเด้อ
เดี๋ยววันพฤหัสมาใหม่
รองเท้า
เพิ่นเอาแต่รองเท้ามาค่ะ
ลงไป
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็อยากได้อันแม่เบี้ยยังสิอยู่อันยกข้อพอโว
อืม
เป็นงูนะไหม
อืม
นาค
นาคปก
เอออันเป็นพญานาค
ครับ
นี่แหละอันเขาเจ้ามาเฮ็ดนี่อยู่กัน
จักเสียนเหรอครับ อาจารย์แบบนี้ครับปกเสียนเดียวก็ได้อ๋อ
สีดำแดง
องค์อันแม่องค์ใดครับนี่ที่ว่าแม่ปัทมาวดี
อยู่นี่แหละ
หรือว่าเจ้าที่ดูแลนี่ทั้งหมดนะโอ้สถานที่แห่งนี้ครับ
นาคบุกนั่นแต่ก่อนบ่ได้เพิ่นสิไว้องค์
อืม
ผมเล็งไปคือจิตผม
ครับ นี่มีคนนำชุดมาถวายแล้วครับ เพิ่นโชคดีบ่ครับ หรือว่า
บ่ค่ะเพิ่นขอ
มือบวงสรวง
ขอมือ
อ๋อขอมือบวงสรวง
เพิ่นขอสามชุด
ครับ
สามชุดเดียวสีเหลือง
สามสี
อืมครับผมอ๋อเดี๋ยวกลับแล้วมือหนาเดี๋ยวสิมาชมบารมี
จ้า
แม่ใหม่ครับโอ้เป็นสถานที่ที่น่ามาเยี่ยมชมมากครับผู้ชมดูนะนู่นดูข้างบนนะเป็นลานหินใช่ไหมครับ ข้างบนน่ะ
จ้าจ้า
ข้างบนเป็นลานหิน
แต่ว่าต่อไปก็สิมีอัน
บ้านหินก็เป็น
โอ้
เจดีย์ปู่บุญอยู่ทางเทิงบุญจ้ะ
โอ้
ตั้งแท่นแล้ว
จะทำต่อไปก็จะทำเป็นเจดีย์ใหญ่ครับ อันนี้เรียกว่าสำนักสงฆ์
เอาแบบนั้น
คำแม่อุสองหินฝนฟ้าค่ะ
อะไรนะครับ
คำแม่อุสอง
คำแม่อู
ตามจิตเจ้า
คำแม่อูบสอง
คำแม่อุ
คำแม่อุสอง
อุอ๋อ คือมีหนึ่งมีสอง
อุ้ย
เอ้ย
เอาอย่าไปย่านย่านอย่าไปย่าน
บ่ย่าน
บ่ย่านยินดีแม่นบ่แม่
ตั้งแต่เพิ่นบ่อยู่นี่เพิ่นบ่อยู่กะมาเฮ็ดปฏิบัติผู้เดียว
ครับ
ปัดกวาดมืดเลยก็บ่ย่าน
กุฏิหลังนี้มันขวางทางมันเด้อสีฟ้านี่
เจ้าเป็นเจ้าของ
แต่ก็มาเดี๋ยวก่อนมันหลังบางไงบ่เลิกอยู่ขวางทางเบิ่น
อันกุดปูบุญไผขึ้นไปอยู่กับบ่ได้ค่ะอัฐิอีหยังเพิ่นอยู่ในหันเบิดเต็มเลยอยู่ในหัน
ว่าไปบุญธรรมดาบ่เราไปเอาเหล็กไหลมาจาก
กันนั่นเลยค่ะ
สำนักสงฆ์คำแม่อุ
สองหิน
สอง
วงเล็บหินฝนฟ้าค่ะ
วงเล็บหินฝนฟ้า หินฝนฟ้านี่หมายความว่า
หินรับมีดเท่านั้นแหละ
โอ้ หินรับมีดนะหินฝนฟ้า เออครับ รถอาจารย์
นั่นเลย
ก็บอกแล้ว เดี๋ยวผม
รถอาจารย์สามารถฝ่ามือพระการนะครับ ที่มาด้วยกัน
ผมว่าคน
ไป
เต็ม
แล้วกลับ
เออ